ก็สวัสดีค่ะ ก็ท่านผู้ฟังงานประชุม AMTCEPP นะคะ ก็ต่อไปคาบนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ pitfall ในการทำ lung ultrasound นะคะ ก็เนื่องจากเวลาจำกัดเราจะเน้นไปในเกี่ยวกับการทำ pneumothorax เป็นหลักแล้วกัน เพราะถือว่าเป็น condition ที่สำคัญ แล้วก็พบได้บ่อยในห้องฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณบริษัท ไอ ดี เอส Medical System Thailand นะคะที่เป็นผู้บริหารจัดการเกี่ยวกับการจัดทำวิดีโอวันนี้นะคะ ก็อันดับแรกเวลาที่เราจะทำ lung ultrasound เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำคัญมากๆ คือการเลือก preset ที่ถูกต้องนะคะ ก็โดยโดยทั่วไปแล้วถ้าเป็นเครื่องอัลตราซาวด์ยุคใหม่เนี่ยมันจะมี lung preset อยู่แล้ว ก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยเลือกไปที่ lung preset แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอัลตราซาวด์ยุคเก่าบางเครื่องมันจะไม่มี lung preset มาให้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้อง turn off tissue harmonic mode เพื่อเพื่อที่จะให้เราสามารถเห็น artifact ของการทำ lung ultrasound ได้ชัดเจนขึ้น ส่วน probe ที่ใช้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถใช้ได้ทุก probe ไม่ว่าจะเป็น curve เป็น linear หรือว่าเป็น cardiac probe นะคะ ขึ้นอยู่กับพยาธิสภาพที่เราต้องการดูนะคะ แล้วก็ตำแหน่งในการสแกนก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากดูอะไร ก็สำหรับเรื่องของ lung ultrasound เนี่ยสิ่งที่จะเน้นก็คือเรื่องของเกี่ยวกับการที่เขาเรียกว่าฟ้าสูงแผ่นดินต่ำนะคะ ถ้าเกิดเราอยากดูลมแน่นอนก็เหมือนท้องฟ้า เราก็จะต้องมุ่งเน้นไปที่การดูบริเวณส่วนหน้าของคนไข้ แต่ถ้าเกิดอยากดู pleural effusion เราก็จะเน้นว่าเราจะสแกนไปหาด้านหลังคนไข้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากน้ำจะตกลงสู่ที่ต่ำนะคะ ซึ่งในคาบนี้เราก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่อง pneumothorax เป็นเป็นสำคัญ ส่วนถ้าเปิดเป็นภาวะอื่นๆ อย่างเช่น alveolar interstitial syndrome เนี่ยมันจะมีแบบแผนการสแกนที่แตกต่างออกไป เราก็จะเน้นเรื่องของการหาทำให้ทั่วบริเวณปอดทั้งสองข้าง ซึ่งอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในคาบนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ก่อนที่จะทำ lung ultrasound เนี่ยโดยทั่วไปแล้วก็จะแนะนำว่าถ้าเราทำโดยการ extend มาจากการทำ FAST ก็แนะนำว่าเริ่มเป็น abdominal probe ก็ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้เลือกเป็น lung preset เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เริ่มด้วย longitudinal scan เสมอ เพื่อที่เราจะต้อง identify soft tissue ข้างบนนี้นะคะ rib อันนี้เป็น rib เนาะ ถ้าเกิดว่าในภาพอัลตราซาวด์จะเห็นว่าไม่มี acoustic shadow แล้วก็ pleural line ที่เราอยากมองนี่คืออยู่ตรงนี้ เป็นบริเวณ bright white line นะคะ การที่เราเริ่มจาก longitudinal scan เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าบริเวณไหนคือ pleural line ของจริง แล้วก็ส่วนที่เหนือจาก pleural line ขึ้นไปเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราเห็นแล้วก็มีอยู่จริง แต่สิ่งที่อยู่ใต้ pleural line อันนี้ค่ะ ที่เราเห็นอาจจะเป็น A line B line ใดๆก็ตามเนี่ย มันคือของปลอมนะคะเป็น artifact ซึ่งมันก็จะมีความสำคัญในการตรวจโดยใช้อัลตราซาวด์ artifact อันแรกที่อยากจะแนะนำรู้จักอีกครั้งก็คือเราเรียกว่า A line ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดทุกคนคุ้นๆกันก็จะ มีคนรู้จัก A line อยู่แล้วนะคะ A line คืออะไร A line มันเป็นมันเป็นของปลอมนะคะ เป็น artifact ที่เกิดจากการสะท้อนไปมาของคลื่นเสียงระหว่าง pleura คือตรงนี้เส้น pleura กับ skin เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพที่ในอัลตราซาวด์มันจะเกิดเป็นลักษณะที่เป็นเส้น horizontal line ซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะจนสุด screen A line จะบอกอะไรก็ A line ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็น normal lung หรือว่าปอดแห้งอยู่ประมาณนั้นนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน แล้วก็มีส่วนช่วยในการช่วยวินิจฉัย pneumothorax ก็คือ B line นะคะ B line คืออะไร B line ก็คือเป็น artifact เหมือนกันค่ะ เกิดจากการที่คลื่นเสียงสะท้อนไปมาไปมาอยู่ในระหว่าง alveoli ปกติซึ่งเป็นลมนะคะกับ fluid หรือว่าของเหลวที่อยู่ใน interlobular septum นะคะ ซึ่งภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นลักษณะเป็น vertical line ซึ่งเกิดจาก pleura ทิ้งดิ่งจาก pleural line ไปจนถึงสุดสกรีนนะคะ จะเป็นสีขาวเป็น hyperechoic bright white line จะ move ตามการหายใจ ซึ่งถ้าเกิดเราเห็น B line ที่เกิน สาม เส้นขึ้นไป ก็จะบอกว่าน่าจะมีพยาธิสภาพเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็จะจะบอกน้องๆทุกคนว่าเวลาที่เราจะทำ lung ultrasound หรืออัลตราซาวด์ใดๆก็ตามในห้องฉุกเฉินเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากการที่เราเจอคนไข้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะต้องอคิดประมวลผลว่าสมมติว่าคนไข้คนหนึ่งมาด้วยอาการเหนื่อย เราตรวจร่างกายเบื้องต้นแล้ว บอกว่าคนไข้มี decreased breath sound ข้างขวาก็ได้ค่ะ เราก็อาจจะพยายาม differential diagnosis ในหัวว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง เป็น pneumothorax หรือเปล่า effusion ไหมหรือว่า atelectasis หรือเปล่า หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีอัลตราซาวด์อยู่ใกล้ๆมือ หรือว่าเรามีความสามารถในการทำก็อยากให้เราลองหยิบอัลตราซาวด์มา แล้วก็ลองมาทำเพื่อพิสูจน์ดูนะคะสำหรับ pneumothorax เนี่ยการที่เราจะวินิจฉัยได้นั้นจริงๆ แล้วส่วนใหญ่ทุกคนก็จะรู้จักเกี่ยวกับ lung sliding ดูดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากแนะนำอีกสอง sign ที่อาจจะชื่อไม่คุ้นเคย ก็คือเรื่อง lung point กับ lung pulse ให้รู้จักกันนะคะอ่ะอันดับแรก อันนี้ที่ทำเป็นขั้นบันไดเนี่ยจะบอกว่าทุกอย่างเป็น step เป็นขั้นตอนเนาะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสงสัย pneumothorax สิ่งที่เราเห็นได้ง่ายแล้วก็หาได้ง่ายที่สุดก็คือไม่พ้น lung sliding นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะมองหาก็คือว่าผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยยังมี lung sliding อยู่ในบริเวณที่เราสงสัย pneumothorax หรือเปล่า ก็โดยการใช้ lung ultrasound เนี่ยดูนะคะ ถ้าคนไข้เห็นแล้วว่ามี lung sliding อยู่เราสามารถ rule out pneumothorax ได้เลย เพราะว่าแปลว่ามีการเคลื่อนไหวระหว่าง parietal visceral pleura นะคะ step ต่อไปคือการดู B line นะคะ การที่มี B line แปลว่าอะไร การที่มี B line ก็คือการที่ ชั้น parietal กับ visceral pleura ยังติดกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงไหนที่เราเห็น B line แปลว่ามันจะไม่มีลมแทรกระหว่าง สอง ชั้น เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ rule out pneumothorax ได้เหมือนกันนะคะ step ต่อไปก็คือ lung lung point นะคะ lung point มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอให้ดูชัดๆอีกทีว่าว่าทำไม lung point ถึงมีความสำคัญ โดยทั่วไปแล้วถ้าคนที่เคยได้ยินมาก็จะรู้ว่า lung point เนี่ยมันมีความจำเพาะเจาะจงกับ pneumothorax มากกว่านะคะ แล้วอันดับสุดท้ายถ้าเราหา lung point ไม่เจอจริงๆ ก็อยากให้เราลองหา lung pulse ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้สรุปไดอะแกรมคร่าวๆนะคะว่าอันดับแรก sign ที่เราต้องการจะมองหาในคนไข้ที่สงสัย pneumothorax ก็คือง่ายๆเลยค่ะหา lung sliding ก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเจอว่าคนไข้คนนั้นเนี่ยหรือบริเวณที่เราสงสัยที่ฟัง lung แล้ว decrease breath sound เนี่ยมันมี lung sliding อันนี้เรา rule out pneumothorax ได้เลยนะคะ อันดับที่ สอง ถ้าสมมติว่าไม่มี lung sliding sign ต่อไปที่เราควรจะมองหาคือ B line คำว่า B line ในที่นี้เนี่ยหมายถึงอะไรก็ได้ถ้าเป็น any comet tail artifact อาจจะเห็น vertical bright white line ที่มันเกิดจาก pleura แล้วก็ทิ้งดิ่งลงไป อาจจะไม่ได้ยาวสุดสกรีน แต่ถ้าเกิดเราเห็นเป็นแค่ vertical artifact ที่มันเกิดจาก pleura line แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใดๆก็ตามเนี่ยเราก็ถือว่าเป็น B line แล้วนะคะ ถ้าเจอ B line ก็สามารถ rule out pneumothorax ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเรามองไม่เห็น B line แล้ว แล้วก็ไม่เห็น lung sliding ด้วย ถ้าเราอยาก confirm ให้ชัดเจน สิ่งต่อไปที่เราควรจะหาคือ lung point นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกวิธีการหา lung point ต่อไป สมมุติว่าเราเจอแล้วว่ามี lung point อันนี้ค่อนข้างจะ specific กับ pneumothorax เพราะฉะนั้นเราสามารถวินิจฉัยว่าผู้ป่วยรายนั้นมี pneumothorax ได้เลยนะคะ แต่ถ้าคนไข้เราหาไม่เจอ lung point สิ่งที่เราควรจะมองหาอันดับต่อไปคือ lung pulse นะคะ lung pulse คือการที่เนื้อปอดขยับตามการเต้นของหัวใจ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ความพยายามแล้วก็การสังเกตนิดหน่อยนะคะ ถ้าเราดูแล้วไม่มี lung pulse เลยแปลว่ามันมันไม่มีแรงสั่นสะเทือนจากหัวใจถ่ายทอดมาที่ปอดมาถึง pleura ได้ หายังไงก็หาไม่เจอก็ให้คิดว่าคนนี้เนี่ยการวินิจฉัยที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็น่าจะเป็น pneumothorax แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็น lung pulse อันนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจได้เช่นกันค่ะว่าก็ไม่น่าใช่ pneumothorax ละนะคะ ทีนี้เราลองมาดูกันบ้างว่า lung point มันคืออะไร แล้วมันจะหาได้ยังไงนะคะ บางคนก็คิดว่าเฮ้ยมันยาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ เวลาที่เราจะหา lung point lung point คืออะไรคะ lung point คือถ้าเกิดแปลมันเป็นภาษาบ้านๆคือมันคือขอบของ pneumothorax ก็คือจุดที่ Pleura มันเริ่มมาติดกันนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วถ้าเกิดเรามองที่จุดเดิมเนี่ย หรือเราใช้ probe ultrasound เนี่ยแปะไปตรง lung point เนี่ยจะเห็นว่าในช่วงที่หายใจเข้าปอดขยายใช่ไหมคะ จะเห็นว่าตรงเนี้ย มี pleura สองชั้นมาสีกันได้อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเป็นลักษณะ lung sliding แต่เมื่อคนไข้หายใจออก มีลมเข้ามาแทรก เพราะฉะนั้นตรงจุดเดิมเราไม่ได้ขยับ probe ultrasound เลย มันจะกลายว่าตรงบริเวณนั้นกลายเป็นตำแหน่งที่ไม่มี lung sliding แล้ว หรือว่าพูดภาษาง่ายๆ คือว่าเอ้ย lung point คือจุดจุดหนึ่งที่มีทั้ง lung sliding และไม่มี lung sliding สับกันไปมาระหว่างช่วงการหายใจนะคะ เราจะหาหา lung point ได้ยังไง ปกติรูปที่ดูเนี่ยเป็น cross sectional ใช่ไหมคะ คนไข้นอนหงาย เพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าปอดเขาไม่ได้มีพยาธิสภาพอะไร ลมควรจะลอยขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสแกน ส่วนที่ superior ที่สุดของ chest wall เราควรจะเห็น absence of lung sliding sign แถวๆนี้นะคะ ถ้าเราอยากหา lung point ให้เราพยายาม move probe ไปด้านข้างเรื่อยๆนะคะ จนถึงขอบที่มันเริ่มมีการแตะกันนะคะของ ของ parietal กับ visceral pleura อีกครั้งหนึ่ง เราจะสามารถหา lung point ได้นะคะ ฟังดูแล้วก็น่าจะง่ายนะคะ จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าขนาดไม่ใหญ่มาก pneumothorax ขนาดไม่ใหญ่ แล้วก็ยังมีส่วนที่ pleura ทั้งสองชั้นเนี่ยมันติดกันได้อยู่ เราจะสามารถหา lung point ได้ แต่ถ้าเกิดคนไข้เป็น tension pneumothorax หรือ pneumothorax ที่มันใหญ่มากจนลมดันเนื้อปอดให้มัน collapse เข้าไปหมดแล้วเนี่ย ในกรณีแบบนี้แหละค่ะเราจะไม่สามารถหา lung point ได้นะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าจริงๆ แล้วการเจอ lung point เนี่ยมันไม่ได้sens กับการ คนไข้ pneumothorax ร้อยคนไม่จำเป็นต้องเจอ lung point ทุกคนนะคะ แต่ถ้าเกิดเจอแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความจำเพาะสูงมาก ทีนี้มาดูกันสักนิดหนึ่งว่า lung point หน้าตาเป็นยังไงนะคะ lung point ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือเราจะเห็นว่าอันนี้คือเป็น rib shadow ใช่ไหมคะ นี่คือ pleural line ค่ะ lung point คือจุดที่เวลาที่ คนไข้ หายใจเข้าออกมันจะมีการ เปลี่ยนไประหว่าง ปอดตรง lung sliding กับ lung ไม่ sliding สลับไปสลับมา ซึ่งถ้าเกิดเราเอา M mode มา drop ลงตรงบริเวณนี้ก็คือตรงรูปนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า ภาพที่เกิดขึ้นจาก M mode จะมีลักษณะคล้ายๆว่าเป็น seashore sign หาดทรายเนาะสลับกับ barcode sign สลับกันไปมานะคะ ก็เวลาที่เจอคนไข้จริงๆ ก็อยากให้ดูทั้งเป็น ทู ดี แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจก็ดู M mode ร่วมด้วยนะคะ แต่ว่า pitfall ของการ ที่เราใช้ M mode ก็คือเราจะต้อง drop เส้น ที่จะสังเกตเนี่ยให้ให้ถูกบริเวณนะคะ เพราะถ้าเกิดเราไป drop ใส่ตรงที่บริเวณที่เป็นกระดูก เราก็จะเห็นว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ยกลายเป็น barcode sign ไปหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นรูป lung point นะคะ จะเห็นว่าดูละถ้าดูเผินๆเนี่ย เอ๊ะ มันเหมือนจะเป็น lung point หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะถ้าดู M mode เนี่ยจะเห็นลักษณะที่เป็นคล้ายๆ บาร์โค้ดกับ seashore สลับกันไปมาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปอีกเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ตรงบริเวณนี้เนาะคือจะเห็นว่าขอบสีขาวเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นเป็น bright line สองชั้นซ้อนกัน อันนี้จริงๆแล้วเป็นส่วนที่อยู่ใน intraperitoneum และอันนี้คือเป็นชายปอดที่ต่อกับ abdominal cavity เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ lung point ของจริงนะคะ ก็คือจะบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็น lung point แล้วคิดว่าคนไข้มี pneumothorax แต่จริงๆอันนี้เป็น finding ที่เกิดขึ้นได้เป็นปกตินะคะ อันต่อไป lung pulse นะคะ lung pulse เป็นไง ก็ถ้าสังเกตให้ดูเนี่ยสองคลิปวิดีโอเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะ ด้านซ้ายเป็นรูปที่มี lung sliding ปกตินะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันดูแล้วเหมือนเหมือน pleural line เนี่ยมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเนาะแต่ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเอ้ยมันมีการเคลื่อนไหวมันไม่ได้เป็นแนว horizontal แต่เป็นลักษณะเป็นการกระตุกตามชีพจรคนไข้นะลักษณะนี้แหละค่ะที่เรียกว่าเป็น lung pulse นะคะก็จากที่กล่าวมาแล้วจะเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะหา pneumothorax ในคนไข้สักคนหนึ่งเนี่ยดูมันมีความซับซ้อนเล็กน้อยใช่ไหมคะเราต้องหาให้ครบทั้งสี่ sign อ่ะอันนี้ต้องแล้วก็ทุกบริเวณด้วยนะคะไม่จำไม่จำกัดแค่ superior ที่สุด เราควรจะ move ผมเราไปทาง lateral แล้วก็สแกนให้ทั่ว แต่ในสำหรับคนไข้ที่เป็น unstable บี พี drop แล้ว หรือว่ามี cardiac arrest เนี่ยพวกนี้เนี่ยสิ่งที่จำเป็นก็คือแค่สาม sign แค่นั้นเอง เราไม่จำเป็นต้องหา lung point นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามี pneumothorax จน arrest ได้แล้วเนี่ยเขาควรจะมี pneumothorax ที่ขนาดใหญ่มากๆ จนเราไม่สามารถหา lung point ได้นะคะ อันนี้ก็เอา lung pulse มาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามันดูมีการกระตุกเป็นแนวขึ้นลงเนาะไม่ใช่เป็นแนว horizontal นะคะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างเคสที่เราเจอในห้องฉุกเฉินกันนะคะ อันนี้เป็นผู้ชาย หกสิบสี่ ปี มาได้เหนื่อยประวัติเดิมเป็น ซี โอ พี ดี ตรวจร่างกายมี wheezing แล้วก็ decreased breath sound ข้างขวา ฟิล์มตอนแรกเนี่ย คนที่เจอคนแรกก็สงสัย เอ๊ะ ตรงนี้มันเป็น pneumothorax หรือเปล่า เพราะเห็นมี area ที่ hyperlucency แล้วก็เหมือนจะเห็น pleural line ตรงนี้นะคะ พอเราทำการอัลตราซาวไปบริเวณปอดด้านขวาเนาะ ก็จะเห็นว่า เอ๊ะ มันไม่ มันเหมือนจะไม่มี lung sliding จริงๆนะคะ แล้วก็ส่วนถัดต่อมาเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกับว่า เอ๊ะ มันมีส่วนที่เหมือนกับว่ามี comet tail artifact อยู่ตรงนี้ แต่ว่ามันเหมือนมีการเคลื่อนที่ไม่สุด เหมือนเป็นการ มัน มันเหมือนเป็นจุดต่อระหว่าง เอ๊ะ เป็น lung point หรือเปล่านะคะ แต่ว่าเนื่องจากฟิล์มมันไม่ค่อยชัดนะคะ เราก็เลยคนนี้เนี่ยได้ไปทำ ซี ที สแกนซ้ำก็พบว่าจริงๆแล้วคนนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ได้เป็น pneumothorax นะคะ ก็คือเป็น lung bleb ที่มีขนาดใหญ่มากๆ เพราะฉะนั้นจากกรณีศึกษานี้ก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือคนไข้ที่เป็น lung bleb ที่มีขนาดใหญ่มากๆ อาจจะทำให้เราคิดว่าคนไข้เป็น pneumothorax ก็ได้ หรือว่าอาจจะเห็นเหมือนเป็น lung point ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือต้องระมัดระวังนะคะเคสที่สองนะคะเป็นผู้ชาย ห้าสิบเจ็ด ปีนะคะประวัติเดิมเป็นมะเร็งกระเพาะระยะแพร่กระจายเนาะแล้วก็มีประวัติเป็น malignant pleural effusion ซึ่ง ทำอัลตราซาวด์แล้วเขามาด้วยเหนื่อยใช่ไหมก็ลองทำอัลตราซาวด์ดูในปอดด้านขวาอีกเหมือนเดิม ก็เห็นว่าเอ๊ะเหมือนจะมี lung point อีกแล้ว ไม่ค่อยมั่นใจตรงนี้มันเหมือนไม่มี lung sliding ตรงนี้มันเหมือนมีแบบมัน เป็นมีความขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเล็กน้อย แต่พอเราเปิดประวัติกลับไปดูปรากฏว่าคนไข้มีประวัติเคยทำ pleurodesis ไปแล้วสองข้าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นประวัติอย่างนี้ปุ๊บ ก็อยากให้น้องๆใจเย็นนิดนึงนะคะ อาจจะต้องใช้การตรวจร่างกายอย่างอื่นเพิ่มเติม แล้วก็ถ้าคนไข้ไม่ได้มี sign ของ tension pneumothorax ก็ลองรอฟิล์มเอ็กซเรย์ดูเนาะ เพราะว่าพอเราส่งฟิล์มเอ็กซเรย์ไปแล้วเนี่ยก็พบว่าจริงๆ ปอดเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ที่คนไข้เหนื่อยเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่เราสงสัยว่าเป็น pneumothorax เนาะ แต่ว่าสรุปแล้วคนนี้ไป work up ภายหลังก็พบว่าคนไข้เป็น พี อี นะคะ เคสที่ สาม เคสสุดท้ายเป็นผู้หญิง สี่สิบ ปีนะคะ มาด้วยเหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็มีไข้เหนื่อย เหนื่อยมากเลย sepsis สุดๆ ก็ได้ใส่ tube ไป หลังใส่ tube แล้วพยาบาลก็ notify ว่าคนไข้ดูแบบดู agitate เล็ดๆมากเลย แล้วก็ดูคอบวมๆขึ้นนะคะ ตอนนั้นก็ฟัง lung ไม่ค่อยได้ยิน ก็เลยมีคนไปทำ lung ultrasound นะ สิ่งที่เจอเนี่ยจะเห็นว่า เอ๊ะ ตรงนี้ มันใช่ pleural line หรือเปล่า มันดูแปลกๆ ไม่เหมือนที่ pleural line ที่เราเคยเจอใช่ไหมคะ เมื่อดูอีกข้างหนึ่ง finding ก็คล้ายๆกันนะคะ ดูแล้วซูมเข้าไป มันก็เห็นเหมือนกับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเอ๊ะ lung sliding หรือไม่มี lung sliding แต่ถ้าเกิดเราจำได้ รูปแรกนะคะ เกี่ยวกับการทำ lung ultrasound เนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่เราต้องเริ่มทำเสมอเลยคือการทำ longitudinal scan ใช่ไหมคะ แล้วก็มองพยายามมองหา rib shadow แต่คนนี้เรามองไม่เห็น rib shadow เลย มันดูเป็น dirty shadow อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แล้วก็พอเราทำฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยเราก็พบคำตอบค่ะ เพราะว่าคนนี้สรุปแล้วเนี่ยที่เราเห็นว่ามันอัลตราซาวด์มันดูมีลักษณะแปลกๆเนี่ยเพราะคนไข้มี subcutaneous emphysema ค่อนข้างเยอะนะทำให้เราไม่สามารถเห็นถึง rib shadow เราไม่สามารถเห็นถึงชั้น pleura ของจริงได้นะคะ ก็อันนี้ก็คือ เป็นคลิปเติมมาให้ดูอุ้ยขอโทษค่ะ ให้ดูอีกซ้ำอีกทีว่า อันนี้เนี่ยที่เราเห็น bright line นี่คือเป็นเงาของแอร์ที่อยู่แทรกอยู่ในระหว่าง subcutaneous tissue นะคะ แล้วก็เราไม่เห็น rib shadow เลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเคสนี้ก็คือว่าการที่ไม่มี lung sliding ไม่ได้แปลว่าคนไข้ไม่มี pneumothorax นะคะ ก็จะต้องใช้ sign อย่างอื่นเพิ่มเติมตาม diagram diagram ที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะสี่ sign ที่อยากให้ลองทำให้ได้คือ หนึ่ง lung sliding มองหา B line นะคะ หา lung point แล้วก็อันสุดท้ายคือลองพยายามหา lung pulse ดูนะคะ ก็ทำให้ครบหมด ก็จะทำให้เราสามารถวินิจฉัย pneumothorax ในห้องฉุกเฉินได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะคะ ก็อย่างไรก็ตามก็การทำอัลตราซาวด์ไม่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ อยากให้น้องๆทุกคนอย่าลืมโฟกัสไปที่ซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็ใช้การทำอัลตราซาวด์เป็นแค่add-on เพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยที่ถูกต้องแล้วก็การรักษาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ